สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้นะคะ วันนี้จะมาพูดถึง นะคะ จะมาพูดถึงเรื่องแต่แต่นะคะ ก็น่าสงสารป้านะคะ ก็ อยากจะส่งกำลังใจให้ป้านะคะ แล้วก็ลุงด้วย สู้ต่อไปนะคะป้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ พวกเราทีมธนัน ทีมนางฟ้า มีแม่อุ้ม ขอนไม้ แล้วก็อาจารย์ธนัน เราจะยืนอยู่เคียงข้าง กับลุงกับป้านะคะ เราจะไม่ทิ้ง ถึงลุงจะมี จะรวย จะจน นะคะ หนูก็สนับสนุนเต็มที่นะคะ ขอให้ลุงเป็นคนดี และรักษาความดีไว้ พวกหนูก็จะจะสู้ต่อไปโดยที่ โดยที่ จะจบเรื่องคดีตรงนี้ไปนะคะ หลังจากจบคดีแล้วเนี่ยเราก็ไม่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 รู้เหมือนกันว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ จบคดีแล้วเราอาจจะมี หน้าที่ หรือว่าเราอาจจะไปทำคอนเทนต์ที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ขอให้ลุงผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ อยากจะให้เป็นแบบนี้มากกว่า นะคะ ก็ไม่มีอะไรก็ สู้ๆนะคะลุงป้านะคะ ส่งกำลังใจ ไปให้ลุงพล ที่บ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู้เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน เป็นแฟนหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอ มาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจ รังไหลมาด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดี ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความรักอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ ฝากเป็นแรงใจ มิตรรักแฟนเพลง ทำความดี บางที บ่มีไผ ฮู้ อย่าได้โอสู้ เด้อลุงพล คนหัวใจ แก่ง สายบุญนำพาเติมฮักแห่งใจ ให้ความรักเป็น สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้ๆนะคะป้าลุงอาจจะเพลงอาจจะผิดเพี้ยนจำเนื้อไม่ได้แต่ว่า พวกเราพร้อมที่จะต่อสู้ไปพร้อมกับลุงนะคะสู้ๆโว้ยสู้ๆโว้ยสวัสดีค่ะ